ก่อนที่เราจะเข้ามาถึงความหมายของผู้ประกอบการนะฮะซึ่งอาจจะมีหลายคนอาจจะมีคำถามว่าผู้ประกอบการคือใคร ผมก็อยากจะให้ทุกท่านลองมาดูบุคคลเหล่านี้
เป็นเจ้าของร้าน Intent เอ่ออยู่ที่จตุจักรโครงการ สี่ ซอย สอง ล็อก ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามห้า ค่ะ
ปัจจุบันประกอบอาชีพร้านขายจิวเวลรี่นะคะ ประเภทเครื่องเงินค่ะ
ก็ทำงานในสาขาที่นี้ประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เป็นผู้จัดการของบริษัทเวเนเซียเรสซิเดนซ์นะครับ
เป็นเจ้าของร้านเสื้อยืด กูสกู๊ด ที่สวนจตุจักรครับ
ท่านจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าจะถามว่าผู้ประกอบการคือใครเนี่ยบางท่านอาจจะเข้าใจว่าผู้ประกอบการนี่คือเจ้าของธุรกิจใช่ไหม ผู้ประกอบการคือเจ้าของกิจการใช่ไหมเจ้าของธุรกิจกับเจ้าของกิจการก็อาจจะไม่เหมือนกันนะถ้าคิดให้ดีนะ หรือผู้ประกอบการจะเป็นเจ้าของโรงงานถ้ามีการผลิต หรือผู้ประกอบการพูดง่ายๆเถ้าแก่เป็นเถ้าแก่หรือเปล่าผู้ประกอบการ หรือผู้ประกอบการคือพ่อค้า ผู้ประกอบการเป็นผู้จัดการใช่หรือเปล่า นะหรือผู้ประกอบการคือ ซี อี โอ คำว่า ซี อี โอ สมัย หลังๆนี้มีมีใช้กันเยอะนะมีทั้งผู้ว่า ซี อี โอ ผู้ประกอบการคือ ซี อี โอ หรือเปล่า หรือผู้ประกอบการคือผู้บริหาร นะ หรือเป็น นักบริหารนะ ผู้บริหารกับนักบริหารก็ไม่เหมือนกันนะหรือจะหมายความว่าผู้ประกอบการเป็นนักธุรกิจ นะบางคนอาจจะสงสัยว่าผู้ประกอบการเป็นนักลงทุนหรือเปล่าต้องมีการลงทุนนะหรือว่าเป็น SME นะ SME ก็มีความหมายค่อนข้างเยอะนะฮะเราจะเห็นว่าความหมายของผู้ประกอบการเนี่ยนะ ถ้าเป็น concept ทั่วๆคือหรือหรือความคิดทั่วๆไปเนี่ยอาจจะมองภาพได้หลายๆอย่างต่างกันนะว่าผู้ประกอบการคือใครแต่ความจริงแล้วคำว่าผู้ประกอบการในความหมายของเราเนี่ย มันไม่มีคำแปลที่ครอบคลุมทั้งหมดนะเรายืมคำมาจากภาษาต่างชาตินะฮะ คำว่า entrepreneur entrepreneur เป็น ศัพท์ภาษาฝรั่งเศสนะฮะ มันก็จะหมายถึงความเป็น หลายๆอย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการคำว่า entrepreneur โดยรากศัพท์ทางภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าเอ่อเป็นเป็นคำหมายถึงคำว่า undertaken undertaken เนี่ยถ้าเรามันจะแปลเป็นภาษาไทยตรงๆนะฮะผมก็อยากจะใช้คำว่า entrepreneur หรือผู้ประกอบการเนี่ยคือคนที่จะต้องทั้งลงทุนและลงแรงนะไม่ใช่ว่าเป็นผู้บริหารอย่างเดียวนะต้องลงทุนต้องเอาเงินตัวเองมาลงทุนนะและยังต้องลงแรงด้วยลงทุนและลงแรงไปเพื่อทำอะไร เพื่อหวังผลประกอบการที่จะได้มาจากความสำเร็จทางธุรกิจนะอันนี้ก็คือความหมายในทั่วไปของคำว่าผู้ประกอบการซึ่งผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจนะคำว่าผู้ประกอบการในภาษาไทยมันไม่มีคำแปลที่ที่จะอธิบายความครอบคลุมเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปในวิชานี้พอเราพูดถึงผู้ประกอบการผมก็อยากให้ท่านนึกถึงคำว่า entrepreneur นะ เราก็เรียกว่าผู้ประกอบการก็แล้วกันแต่เป็นผู้ประกอบการพิเศษที่ต้องทำหน้าที่ทั้งหลายๆอย่างนะ คราวนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นที่ชงง สงสัยของหลายๆคนนะฮะก็คือคำว่า SME หลายคนก็ยังไม่ทราบเลยว่า SME คืออะไรแต่ก็อยากเป็น SME เออเพราะมันดูดีนะฮะจริงๆแล้วคำว่า SME เนี่ย ในแง่ของทางกฎหมายนะประเทศไทยเรามีกฎหมายที่ว่าด้วยวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคำว่า small and medium enterprises นะถ้าเขียนย่อเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า SME ตัวใหญ่นะฮะแล้วก็มีตัว S ห้อยท้ายตัวเล็กๆให้มันรู้ว่ามันเป็นหลายๆ SME นะสำหรับในภาษาไทยเราก็เขียนทับศัพท์ SME SME คืออะไรนะกฎหมายไทยระบุไว้ว่าการแบ่ง SME ว่าธุรกิจขนาดไหนที่จะเป็นธุรกิจขนาดกลางหรือขนาดย่อมเนี่ยนะฮะ ก็จะแบ่งกันตาม ขนาดนะฮะขนาดก็จะแบ่งเป็นขนาดย่อมขนาดกลาง ขนาดแบ่งอย่างไรขนาดแบ่งตามการจ้างงาน และ ตามมูลค่าของทรัพย์สินถาวรนะเสร็จแล้วยังแบ่งตามประเภทนะฮะเป็นประเภทผลิตสินค้าประเภทให้บริการ ประเภทค้าส่งและค้าปลีกคราวนี้อันไหนที่เป็นขนาดย่อมนะ ธุรกิจขนาดย่อมก็จะต้องบอกว่าเอ่อก็ก็จะคือธุรกิจที่ผลิตสินค้าให้บริการค้าส่งหรือค้าปลีกก็ได้ที่มีจำนวนการจ้างงาน ถ้าเป็นธุรกิจประเภทผลิตสินค้าก็จะมีการจ้างงานไม่เกินห้าสิบคนหรือในแง่ของสินทรัพย์ถาวร ก็มีสินทรัพย์ถาวรไม่เกินห้าสิบล้านบาท ถ้าเป็นธุรกิจประเภทบริการก็มีการจ้างงานไม่เกินห้าสิบคนนะสินทรัพย์ถาวรไม่เกินห้าสิบล้านบาทเช่นกัน ประเภท ธุรกิจค้าส่งนะมีการจ้างงานไม่เกินยี่สิบห้าคนถือว่าเป็นขนาดย่อมนะฮะหรือมีทรัพย์สินถาวรไม่เกินห้าสิบล้านบาท สำหรับธุรกิจค้าปลีกก็มีการจ้างงานไม่เกินสิบห้าคนหรือมีทรัพย์สินถาวรไม่เกินสามสิบล้านบาทถ้าสมมุติว่าอยู่ในเกณฑ์นี้นะฮะก็จะถือว่าเป็นขนาดย่อม นะฮะยังถือว่าเป็นขนาดย่อมอยู่นะส่วนขนาดกลางหมายถึงอะไรส่วนขนาดกลางก็จะขยายใหญ่สเกลใหญ่ขึ้นมาจากขนาดย่อมอีกนิดหนึ่งยกตัวอย่างเช่นธุรกิจผลิตสินค้าถ้ามีการจ้างงานตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดคนไม่เกินสองร้อยคนนะก็จะถือว่าเป็นธุรกิจขนาดกลาง หรือทรัพย์สินถาวรไม่เกินสองร้อยล้านบาทนะอันนี้ก็จะเป็นถ้าท่านดูอยู่ในสไลด์นะก็จะเห็นว่ามันจะมีตารางให้เป็นตารางที่กำหนดไว้ว่าธุรกิจขนาดไหนที่เป็นขนาดย่อมขนาดไหนที่เป็นขนาดกลางเพราะถ้าเป็นธุรกิจที่อยู่ในขอบข่ายอันนี้นะก็จะได้รับการถือว่าเป็น SME ไทยนะถ้าสมมุติว่า ทางการทางรัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือ SME ถ้าท่านอยู่ในข่ายนี้ท่านก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะถือว่าท่านเป็น SME นะคำถามมีอยู่ว่าจะต้องเป็นทั้งหมดหรือเปล่านะคำตอบก็คือ ไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งหมด มีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ได้นะสมมุติว่าท่านเป็นธุรกิจการให้บริการ ที่มีจำนวนการจ้างงานไม่เกินห้าสิบคนแต่ทรัพย์สินถาวรเกินห้าสิบล้านบาท ถือว่าเป็น SME ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ นะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ถือว่าเป็น SME ได้หมดนะเพราะฉะนั้นท่านเห็นว่า ประเภทธุรกิจนะผลิตสินค้าให้บริการค้าส่งค้าปลีกมันแทบจะครอบจักรวาลอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะเป็น SME เนี่ย มีได้เยอะเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นก็ดูว่าเราอยู่ใน ขอบข่ายในความหมายของ SME อย่างไรหรือไม่นะ ใน หัวข้อนี้โดยสรุปนะฮะท่านก็จะได้รับ ความรู้เบื้องต้นว่าคำว่าผู้ประกอบการนะ มีความหมายอย่างไรมีความหมายกว้างขวางครอบคลุมแค่ไหนนะไม่เหมือนกับคำว่าผู้ประกอบการที่เราเคยคิดนะฮะเสร็จแล้วท่านก็จะได้รู้จักว่า SME คือใครนะหลังจากที่มีความรู้ ว่าผู้ประกอบการคือใคร SME คืออะไรแล้ว ท่านก็จะสามารถเอาไปเล่าต่อให้ผู้อื่นฟังนะได้สมภาพสมภูมิอย่างน้อยก็เรียนวิชานี้มาแล้วนะฮะต้องเข้าใจว่า SME คืออะไรนะ